ได้ไหมพาพี่ไปหมู่บ้านได้นะโอเคนะ พาพี่ไปหมู่บ้านได้ใช่ปะ ป่ะงั้นไปด้วยกันป่ะ ร้านขนมนะฮะ เข้าไปดูกันได้ ได้ครับพี่ เราเดินมาหน้าหมู่บ้านนะครับตามคาดหมู่บ้านแรกๆเนี่ยจะเป็นร้านขายขนมนะครับซึ่งร้านขายขนมเขาจะไม่ขายขนมกันข้างหน้าบ้านเขาจะขายกันข้างในนะฮะเราเข้าไปดูกันว่า ร้านขายขนมของชาวบ้านที่นี่ มีมันด้วยมีมันเขาเรียกมันอะไรสักอย่างเมื่อวานเขาเอามาถ้ามาฝานฝานฝานแล้วก็มาทอดมันอลูเอามาสั่ง ทำเป็นเหมือนขนมเลได้นะครับซึ่งเลก็คือเขาส่งจาก เราส่งหมู่บ้านนี้เขาส่งมันอลูเนี่ยไปให้บริษัทเลทำมันกินนะฮะแล้วเราก็ซื้อกันนะฮะ <laughs> แต่เมื่อกี้กินมันอลูอร่อยมากเมื่อคืนนะฮะเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าครับ10 บาทซื้อไปกินเล่นระหว่างทางได้ครับพี่ มีของกินต่างๆเนาะเราก็มา ซื้ออุดหนุนผมซื้ออันนี้ไปแล้วข้าวซอยตัดนะฮะเดี๋ยวจะไปแจกน้องๆกินกัน เดินมาอีกนิดนึงครับเจอวัวครับเจอวัวเมื่อกี้มีเป็นฝูงเลยฮะเราอยู่กันที่ ทุ่งเมื่อกี้อยู่ที่ทุ่งมีเป็นฝูงเลยตอนนี้ก็เจอน้องวัวเจอน้องหมาด้วย นี่น้องวัว แล้วก็มีน้องหมา จ๊ะเอ๋ ไม่รู้หมาบ้านไหนเลี้ยงไว้นะครับ จ๊ะเอ๋ กุ๊กกูกุ๊กกู นอกจากเจอวัวแล้วเจอควายด้วยครับ ควายของจริงนะครับไม่ใช่ควายหุ่นปั้นนะฮะ ควาย และแล้วเราก็เดินมาเจอร้านเสื้อผ้าในตำนานนะครับ เพราะว่าปีก่อนเราคุณครูเขาพาแวะมาที่ร้านนี้แหละ จำได้ว่ามาเลือกที่ตู้นี้เหมือนกันครับ อุดหนุนกันไปหมดตู้เลย
มีเยอะแยะอันนี้ก็มี
ถูกใจชุดนี้แหละครับ เดินมาโซนนี้ได้กลิ่นมะลิโชยเข้าจมูกเลยครับหอมฮะแสดงว่าผมอาจจะยังไม่น่าจะเป็นโควิดนะฮะ เรามาดมมะลิหอมหอมมะลิซ้อน หอมมากเลย หอม นึกถึงสมัยเด็กๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วพี่ ที่กระป๋องนมตาหมีสแตนเลสเนาะแล้วเราก็ใส่น้ำเย็นแล้วก็เอามะลิลอยลงไปแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้อะ เขาปลูก <laughs> มันงามอัตโนมัติเองเลยนะฮะ ต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ถึงจะปลูกแล้วสวยครับพี่ เด็กนำมาแล้วเราก็เดินตามมาพร้อมกับน้องหมาหมาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วด้วยอ่ะ โผล่มันยังไงวะเนี่ย เข้าไปดูข้างในกันเป็นอะไรนะฮะแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ น้องบอกว่าทางขวาเป็นป่าช้าครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูนิดนึงเพราะว่าโอกาสที่จะได้เข้ามาที่ป่าช้าน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวขอเข้ามาดูนิดนึงนะฮะท่านนะครับ ท่านบรรพบุรุษของชาวบ้านทั้งหลายผมขอเข้าไปดูนิดนึง เป็นแบบนี้นี่เองครับ เขาก็จะมีหลุมหลุมหลุมแล้วก็ เป็น แท่น ชุมชนนี้เขาเป็นชุมชนชาวกะเหรี่ยง อ๋อลักษณะการฝังก็น่าจะเป็นประมาณนี้ เข้ามาตรงด้านกลางๆก็มีอีกหลายหลุมเลยครับ มีฝังกับดินแบบธรรมดาก็มีแบบเอาหินมาวางเรียงแล้วก็ปูนหล่อทับเป็นทรง สูงขึ้นอย่างนี้ก็มีเป็นเหมือน แท่นปูนเลยแบบนู้นเลยก็มีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับรีวิวเรื่องการมาชมหมู่บ้านนะครับได้เข้ามาดูสุสานอย่างใกล้ชิด ก็วันนี้ขออนุญาตบรรพบุรุษของชาวเผ่าของที่นี่แล้วกันนะฮะ โอ้วันนี้ผมใส่ชุดเผ่าของเขามาด้วยนะครับ มีอะไรอ่ะ หืม มีขนมอ๋อ ตะกี้วิ่งไปดูอะไรอ่ะ ไปดูห้องน้ำอะไรไม่รู้ว่าจะกล้าไปดูไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ขนมนิดนึงแล้วกันนะครับ หนึ่ง อย่างเยอะอ่ะ เขาทำอะไรโยกเยกกันบนหัวเลยเหรอ สะพานอันนี้เด็กเด็กเด็กชวนมาเล่นใช่ไหม
เด็กชวนมาเล่นครับ
อ่า
<laughs> สนุกมากครับ
สนุกมาก
เด็กๆครับ
เด็กๆสนุกแต่พี่ๆไม่ไหวแล้วนะ <laughs> สนุกเหรอ สนุกไหม ไหนไปดูหน่อยซิเป็นยังไง ยกเยกได้ด้วย อันนี้กลัวพี่เขาตกสะพานใช่ปะ หรือว่า <laughs> น้องกลัวตกสะพานเอง ผู้พิทักษ์ อันนี้มันโยกได้ มันสนุกใช่ไหมมันสนุก อ๋อ มันสนุก ตอนนี้กล้องสั่นไปด้วยเพราะว่า <laughs> สะพานมันโยก อยู่บนสะพานมันโยกเยกโยกเยก
สวัสดีค่ะ <laughs> พี่เมงทำอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> นึกไม่ออก
นึกไม่ออกแต่เด็ดมาแล้วหนึ่งใบ <laughs> มงกุฎดอกไม้ก็มา
มงกุฎดอกไม้ จะคันหัวไหมเนี่ย กลับโรงเรียนกันเถอะ ก่อนกลับโรงเรียนใครจะแวะไปดูสุสานหน่อยก็ได้นะ อยู่ติดกันนี่เอง เป็นประสบการณ์ กลุ่ม อันนี้เป็นภาพกลุ่มถ่ายเห็นทั้งตัวเลยครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าสุสานนะครับ ออกมาจากสะพานเมื่อกี้แล้วก็อยู่หน้าสุสาน เป็นวิดีโอด้วยแล้วก็ถ่ายรัวๆด้วยนะฮะ น่ารักนะครับ น่ารัก วัวอีกแล้ว เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะมากๆเลยที่นี่เขาทำไร่ทำนากันบน ทำนาบนภูเขา ภูเขาที่อยู่บนภูเขา น้องวัว ไม่มีอะไรให้กินนะครับ ไปละ บ๊ายบาย มีลูกน้อยด้วย ลูกน้อยดูดนม ก่อนเข้าโรงเรียนก็แวะร้านค้าอีกแล้วนะครับ คุณพี่คุณป้าเขา มีอะไรนะ กระเป๋าให้เป็นพิเศษเลยนะครับ พาเพื่อนๆมาซื้อของกัน ตอนนี้เพื่อนๆก็อุดหนุนกันอีกแล้วนะครับ ถูกใจกันใหญ่ ชอบตัวไหนก็ซื้อไปเลย ลงไปข้างล่างตัวเลือกเขาจะไม่เยอะ แล้วก็ราคาก็จะไม่ใช่แบบนี้นะ รูปหัวใจด้วย
อะไร
อันไหนอันนี้เหรอ
เฮ้ยใครทำให้อ่ะใครทำให้อ่ะ
เออมีคนมาทำให้ด้วย
ไปกัน ไปใจ ไปใจจัง
ฟันใหญ่จัง
ใหญ่
เออ
ใจใหญ่จังอ่ะ